สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอก ใครมาเนี่ย มีเงินมาแล้วค่ะ โอ้โห ได้ยินเสียงพ่อถึงกับวิ่งมาเลยนะนี่ ต้อนรับเป็นอย่างดีเลย เริ่มรู้แล้วนะคะ FC เริ่มรู้แล้ว น้องเริ่มรู้แล้วนี่ โอ้โห พ่อนิ่มได้อะไรมาบ้าง เมื่อเช้าไปตลาดแต่เช้านะคะ ซื้อน้ำมันมาซื้อกระสอบมา ใส่ขี้วัวนะ FC แล้วก็ซื้ออะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน อ้าวหาเจอแล้วเหรอ โอ้ได้การแล้วหนามัดเอาก่อน ถ้าพ่อยังไม่มีนั่นก็เอาไอ้เชือกมาร้อยตรงรูนะ
เอาเมจิกมาเนี่ย เป็นเมจิก
เออได้การแล้ว เอามาจะใส่ได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ผู้มันไปหาเจอแล้วนะนี่ ตุ๊กตาตัวนี้มันก็ไม่ได้ถูกได้นี่
นมเลยเด้อซื้อนมมาด้วย
โอ้มีนม สี่แสบด้วยนะคะ FC โอ้กระสอบ ใบเท่าไหร่นี่
5 บาท
โอ้โห5 บาทเอามาใส่
ซื้อควายยามนา
ขี้วัว นะคะ FC นี่อันนี้เป็นนมจืดนะคะ มาไว้ให้กับ
ซื้อควายยามนาเขาเรียกว่า
ซีแสบ อ๋อเพราะว่าซื้อในฤดูกาลมันก็เลยแพง
จะลงนา
เอาขึ้นข้างบนนะ
จะลงนาได้ซื้อควาย
นมจืดนะคะ
กาแฟ
ปลาร้าใส่ส้มตำ
ลิสิประทา
วินเนอร์พาร์ท เร่งน้ำยาง อันนี้ปลาร้าเดี๋ยวตำเที่ยงแซ่บๆเลย
ปลาร้าชูรส ก็ซื้อนี่มาให้เด็กๆ
ลูกๆด้วยนะคะ อาหารเป็นพวกปิ้ง
เขามัดแล้วเนาะ
กำลังมัดอยู่ เด็กๆค่ะเด็กๆจ๋าออกมาแล้วหนึ่งตัว แน่แน่แน่
ไปไหนแล้วไอ้หมูเด้งช่วยหน่อย
หมูเด้งเอามาสิหมูเด้งอยู่ไหนไปเรียกเพื่อนๆมาลูกไป ไปเรียกเพื่อนๆมาแล้วค่ะไปเรียกเพื่อนๆมา โอ้ยดื้อมาก <laughs> นี่นะ FC โอ้ ไวมากเลย เดี๋ยวต้องให้พ่อนิ่มวิ่งแล้วทางงานอันนี้ FC มาแล้ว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  นี่ให้น้องออกมาหา ออกมาฉี่นะคะ นอกบ้าน
มา ไว้มาพามาเร็ว
<laughs>
ได้ที่หนึ่งเลย ได้ที่หนึ่งเป็นไง เป็นไง อะไรจะมีทองวะเนี่ย
มีเงิน
มีเงินมีทอง
มีทองอยู่กับแม่ออฟนี่
มีเงิน มีเงินมีเงิน
เอาไปหาพ่อแล้วปล่อยลง
มีเงินไอ้โชค
ไปแล้วพ่อนี่มีทองไปแล้ว
มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว มีทองมีเงินมีทอง
ไหนดูซิมาดูซิ โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วพ่อนิ่มวิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้
เร็ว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 
ว
อย่าไปเหยียบกันแต่นั่นมาไหม
<laughs> ไม่ได้เหยียบแล้วมันกินนมนั่นนะ <laughs> หมูเด้งไปกินนมแล้วบ่
ไปไหนไม่เป็นเลยบ่เนี่ย
โอ้โห
หยุดหยุด
นี่ที่มีไอ้เพื่อนเล่นแล้วค่ะมาแล้ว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 
โอ้ย อุตลุดคึกโคม
มีครบหมดทุกรูปแบบเลย
ตัวนึงมันเข้าไปนอนนะผู้
เข้าไปแล้ว
น่ะ
ไปแล้วไปหาพ่อแล้ว
หมาน้อยเนาะ
นั่นพ่อไปแล้วไปแล้วไปแล้วถึงแล้ว
ไม่บอก
นี่หมูกินนมลูกกินนม นี่นมจืด มาแล้วหมูเด้ง ตัวหนึ่งหาอยู่ข้างนอกนู่น มาเดี๋ยวค่อยบีบให้
เดี๋ยวเอาตัวนั้นก่อน
โอ้หาเพื่อนแล้วตอนนี้ อ่ะกินเลยลูกกินเลยพากันกิน หมดแล้วบีบให้ใหม่นะคะ เอามา เดี๋ยวจะลองต้มข้าวให้น้องดู เปลี่ยน พอกินข้าวได้ก็ลดนมลง นมก็แพงเนาะพ่อ
แม่ก็เลยซื้อมันน้อย
มันยังเล็กก็ให้เขากินไปก่อนค่ะ FC
มันยังไม่รู้ภาษา
ให้เขารู้ความก่อนให้กินข้าวได้ อ่ะกินเลยลูกกินเลยหมดหรือยัง หมดหรือยังคะ หมดหรือยังสงสัยมันอร่อยไหมนี่ น่าจะอร่อยแคลเซียมสูงว่าสั้น กินเลย เดี๋ยวแม่บีบให้นี่เอ้ากิน หมดกล่องเลยกินอิ่มแล้วก็ไปกันนอนกันนะคะ อึดอึดอึดแท้ เสียงเหมือนมันดูดนมแม่นะ FC ที่มันอึดๆน่ะ นี่ เริ่มโตขึ้นทุกวันทุกวันแล้วค่ะนี่ พ่อนิ่มหมูเด้ง เมื่อวานคนเขาอยากได้ก็อยากได้หมูเด้งนี่แหละกับไอตัวผู้ทั้งสองนี่แหละแม่ก็ไม่ได้ให้นะคะทุกคน ถ้าเอาก็ให้เอาให้หมดพ่อนิ่มว่าเนาะ ไม่ให้เลือกเอา แม่ตามพ่อไปแล้วนะหนึ่งตัวนะอิ่มหรือยังนะ อ่ะกินเลยลูก ป๊าด จำมั่มเลยนะดูซิอันนี้อิ่มหรือยังนี่ถอยแล้วนี่ ตุ้ย มีทองค่ะสวัสดีค่ะ FC อันนี้ล่ะดูซิดูซิลูกดูซิป๊าดหนักเลยนะนี่ ปุ้มมุ้ยปุ้มมุ้ยป๊าดใหญ่มากหนักเลยนี่
กินอิ่มหมดเลย
มีชัยนั่นน่ะ อันนี้มีโชคครับผมไหนดูสิลูกขอดูหน่อย อาจารย์เอ ว้าอิ่มแล้วท้องป่องเลยอ่ะลูกอ่ะกินกินให้อิ่มกินให้อิ่ม กินให้อิ่มแล้วค่อยพากันไปนอน เดี๋ยวจะลองต้มข้าวใส่หมูสับให้กิน สับละเอียดหน่อย เราจะได้ไอ้นั่น ถ้าไม่งั้นก็เป็นข้าวเหนียวต้มก็ยังดีนะคะ FC แน่อิ่มกันแล้วเห็นไหมเปื้อนเลย อ้าวมาหาแม่แล้วค่ะนี่ทุกคน ไหนเป็นไงครับสีตา สีตา นี่ใช่ โยเยโยเยเต็มคันรถพ่อเลยนะนี่ เดี๋ยวไอหาเชือกมาก่อนถึงพาขี่รถเล่นนะคะทุกคนตอนนี้ยังไม่มีสายจูงเลยยังไม่มีไอ เขาเรียกว่าอะไรน่ะ อะไรลูกไปไปไปนอนไปไม่ร้องนะคะอิ่มแล้วก็ไม่ร้อง โอ้จะเท่ากันแล้วค่ะแต่ก่อนไอ้ นี่นะตัวเล็กกว่าเพื่อนแต่ตอนนี้โอ้โหจะเท่ากันละอันนี้เนื้อแน่นมากค่ะ FC แน่นมากเลย <laughs> อึบมากเลยโอ้ยเยี่ยวอีกแล้ว แม่ลาดปุ๊บเลยกินปั๊บเยี่ยวเลยนี่ นายพ่อไปหาเจ้าแล้วนะ หมูเด้งเจ้าน่ะ <laughs> ต่วมเตี้ยมต่วมเตี้ยมหนักท้องนะเนี่ย มาอีกแล้วค่ะ FC เขาก็จะกินนี่แหละ ครั้งหนึ่งก็จะหมดเป็นกล่องเลยนะคะ ก็คงจะประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ